สวัสดีจ้า มื้อนี้พรานหญิงนุชพามาหมักปลาคือเก่าจ้า มานำกันกับนายพรานต้อมคือเก่าหั่นล่ะจ้า พุ้นนะ เพิ่นเฝ้าเบ็ดตั๊วจ้า มื้อนี้พรานหญิงนุชมาทดสอบเหยื่อจ้า มาตีปลาชะโดแต่ละมื้อก็เห็นปลาน้อยมันขึ้นเนาะจ้า เป็นปลาน้อย ปลาขาว ปลาตะเพียนไปจั่งซี้ล่ะจ้า พรานหญิงนุชก็เลยว่าลองเอาเหยื่อหมักมาลงเบิ่งกันนะ จักสิกินบ่กินจั่งใด ก็มาติดตามท่าลุ้นนำกันเด้อจ้า พรานหญิงนุชก็บ่เคยหมักปลาจักเทื่อ มาลองเบิ่งจ้า ตอนนี้พรานหญิงนุชก็หมักทั้งเบิดแล้วก็สามคัน นี่จ้า ใส่คันตีปลาชะโดเลยจ้า เพราะว่าพรานหญิงนุชบ่ค่อยมีเบ็ดคันอ่อน หมักไว้ทั้งเบิดก็สามคันจ้า เดี๋ยวมาลุ้นนำกันว่าพรานหญิงนุชสิหมานบ่จ้า เหยื่อพรานหญิงนุชก็จักเอาอีหยังแหน่ดอกจ้า สมมา ทดลองเบิ่งจ้า มันกินบ่กินจั่งใด เฮาก็มาลุ้นนำกันจ้า ตอนนี้นายพรานเฮาเพิ่นก็ เอ้า หลุดบ่
หลุดครับผม หลังนี่หลุด
โอ้ย หลุดจ่อย ไปจ้า ไปลุ้นนำกันหลังใหม่จ้า นี่ ตอนนี้ก็กินเบ็ดนายพรานแล้วจ้า ฮ่าฮ่า นวลจันทร์จ้า นวลจันทร์ ใส่โลกว่าจ้า
ปันโล 4 โล 5
ปลดเลย โอ้โห ตีงแฮง ตีงแฮง โอ้ สุดยอดจ้ะ เนี่ย เอา พ่อ คันนี้คือตก
บ่ ไอ้พ่อทันได้วางอยู่ บ่ พ่อเห็นนี่ก่อน พ่อได้วาง แต่ว่า
พ่อ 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 ตัวนั้น เร็วๆ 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 อู้หู พ่อ เข้าพร้อมกันสองหลังเลยจ้า
โอ้ย หลุด
ฮะ หลุด โอ้ย เสียดายแท้
เบ็ดใหม่นี่นี่ เบ็ดตะกร้อใหม่ดู
ตะกร้อใดอีก
เบิดไปตะกร้อเฮา
เบิดแล้ว ตัวนั้นกันนั่นหลุดล่ะ อุ้ย หลังนี่หลุดสองโตแล้วจ้า เอาตัวนี้ขึ้นค้างไว้ก่อนพ่อ เดี๋ยวเฮาจั่งมาปั้นเหยื่อลงนำกัน เดี๋ยวให้นายพรานเฮาปลาไปเก็บ นี่จ้ะ ไปตามไปเบิ่งปลานำกันเลย อยู่ฝั่งทางพุ้นบ่ นายพรานเฮาเพิ่นก็สิเอาปลาไว้ในลัง โอ้ ได้จักโตแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวพรานหญิงนุชสิปีนขึ้นไปเบิ่ง โอ้ย เดี๋ยวเด้อจ้ะ โอ้ มื้อนี้หมานเติบอยู่จ้ะ เหยื่อเดาซุ่มเด้อจ้ะ พรานหญิงนุชเดาซุ่มเอา เดี๋ยวพรานหญิงนุชนับก่อนได้จักโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 โต 13 โต โตใหญ่หกโต โอเคจ้ะ เดี๋ยวพรานหญิงนุชขอตัวไปปั้นเหยื่อลงให้นายพรานอีกก่อนจ้ะ ทีแรกพรานหญิงนุชว่าจะเมือแล้ว โอ้ย เพราะว่ามันก็เที่ยงแล้วเนาะจ้ะ มาฮอดประมาณเกือบ 4 โมงจ้ะ ลมแฮง พรานหญิงนุชว่าย้านปลาบ่เข้า เลยว่าจะเมือเที่ยงจ้ะ ตอนนี้นายพรานเฮาเพิ่นก็เอาเม็ดโฟมใส่หมากเบ็ดจ้ะ เพิ่นก็ปั้นเหยื่อ เหยื่อพรานหญิงนุชก็เอามาหน่อยๆ หนึ่งเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นเหยื่อทดลองแหมจ้ะ พรานหญิงนุชบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ นี่จ้ะ เดี๋ยวพรานหญิงนุชไปปั้นเหยื่อซอยนายพรานก่อนจ้ะ อีกหลังหนึ่งจ้ะ มื้อนี้พรานหญิงนุชกับนายพรานต้อมก็สิขอโตกลับบ้านก่อนเด้อจ้า แดดฮ้อนแล้วจ้า เที่ยงกว่าๆ แล้ว มื้อนี้พรานหญิงนุชก็หมานอยู่จ้า อยู่ในลังนี่ละจ้า ปลาของเฮา นี่ ได้แต่ตัวใหญ่ๆ จ้ามื้อนี้ ตัวน้อยก็มีอยู่แต่บ่หลายจ้า ปิดไว้จ้า ย่านเพิ่นเต้นออกนำทาง นี่จ้า พรานหญิงนุชก็มีกองเชียร์ซุมื้อเด้อจ้า มามื้อใดก็มีหมู่หลายโตเลยจ้า พุ้นน่ะ เพิ่นมากินเฟืองเป็นหมู่จ้า ไปจ้า ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของพรานหญิงนุชลูกหาบสายเลาะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์พรานหญิงนุชแหน่เด้อจ้า เบิ่งมื้อหน้าพรานหญิงนุชสิพาไปหาซิดปลาแก่ใดอีก สวัสดีจ้า